ประจำเดือนของผู้หญิงมาแล้วไม่สบายเป็นไข้ทับระดูหรือระดูทับไข้ต้องนี่เลยค่ะทุกคนค่ะแนะนำดอกแคแดงค่ะนำ ดอกแคแดงสักเจ็ดถึงแปดดอกมาต้มกับน้ำเพื่อมากินแก้ไข้ทับระดูค่ะ บางคนไข้ทับระดูคือปวดท้องปวดหัวไข้ขึ้นสูงนะคะเป็นไข้ในเฉพาะวันนั้นของเดือนของผู้หญิงนะคะทุกคนประโยชน์ของแคมีประโยชน์มากเลยนะคะยอดอ่อนและใบสามารถนำมาปรุงอาหารได้เป็นสมุนไพรช่วยดับพิษร้อนถอนพิษไข้ดอกใช้เป็นอาหารแก้ไข้หัวลมและช่วยบำรุงอาหารฝักอ่อนใช้เป็นอาหารได้ค่ะหนูเก็บฝักอ่อนมาลวกจิ้มน้ำพริกประจำเลยวันนี้รู้สึกไม่สบายวันนั้นของเดือนก็เลยไปเก็บดอกแคตัวนี้เลยค่ะปลูกไว้เองกับมือหน้าบ้านค่ะมาต้มกับน้ำหนึ่งลิตรนะคะทุกคนค่ะแล้วก็เอาไปดื่มค่ะในดอกแคนะคะอุดมไปด้วยประโยชน์มากมายเป็นพืชที่มีสรรพคุณทางยาต่างๆนะคะอย่างเช่นช่วยแก้ไข้หัวลมแก้ปวดหัวแก้หวัดเป็นยาขับเสมหะลดน้ำมูกมีวิตามิน บี วิตามิน บี สอง ช่วยบำรุงผิวพรรณและมีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกายด้วยค่ะมีเบต้าแคโรทีนที่จะสังเคราะห์เป็นวิตามิน เอ ช่วยบำรุงสายตาค่ะมีแคลเซียมและฟอสฟอรัสสูงแก้อาการใจสั่นช่วยให้นอนหลับสบายทำให้ร่างกายเย็นช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดในผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานช่วยแก้อาการคันและแผลอักเสบช่วยฆ่าเชื้อโรคได้ค่ะวันนี้หนูเอาสรรพคุณของดอกแคมาบอกทุกคนกันซึ่งหนูเอาดอกแค เจ็ดแปด ดอกเนี่ยค่ะหนูมาต้มประมาณสิบห้านาทีด้วยน้ำหนึ่งลิตรก็จะได้ประมาณหนึ่งแก้วใหญ่พอดีเนี่ยค่ะหนูก็เอามาดื่ม เช้ากลางวันเย็นแก้ไข้หัวลมหรือไข้ทับฤดูวันนั้นของผู้หญิงค่ะทุกคนดีมากเลยหนูไม่ต้องกินเอ่อยาแก้หวัดลดไข้อะไรเลยค่ะแค่เอาดอกแคมาต้มนะคะไข้ทับฤดูชะงัดนะคะทุกคนค่ะหนูกินประจำค่ะเวลารู้สึกไม่สบายตอนที่ว่าประจำเดือนมาก็คือไปเก็บมาเลยค่ะแล้วก็นำมาต้มดื่มน้ำเป็นน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะช่วย ได้เยอะมากดอกแคแดงมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะทุกคนค่ะ น้องมะขยาดนะคะลองไปหาอ่านดูนะคะสรรพคุณมีมีเยอะเลยทีเดียวค่ะเราจะมากินแบบดิบก็ได้หรือเอาดอกมาลวกกินกับส้มตำกินเป็นผักแกล้มยิ่งอร่อยค่ะ